Singburi Econ News Podcast โดยสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจจังหวัดสิงห์บุรีภาพรวมขยายตัว เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยพบว่าเศรษฐกิจด้านอุปทานของจังหวัด ขยายตัว จากผลผลิตภาคบริการขยายตัว ร้อยละ สี่จุดเจ็ด เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน จากรายได้หมวดโรงแรม และจำนวนนักท่องเที่ยว ขยายตัวร้อยละ เจ็ดจุดสาม และ หกจุดห้า ตามลำดับ ขณะที่ยอดขายจากธุรกิจค้าส่งค้าปลีกในจังหวัดปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อนหน้า ซึ่งมีปัจจัยสนับสนุนการจับจ่ายใช้สอยของประชาชน ส่วนหนึ่งจากกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของทุกภาคส่วนในจังหวัดสิงห์บุรี และมาตรการโอนเงินของภาครัฐในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลเป็นสำคัญ ประกอบกับการผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัว ร้อยละ หนึ่งจุดสี่ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน จากจำนวนโรงงานอุตสาหกรรม และทุนจดทะเบียนอุตสาหกรรมขยายตัว ร้อยละ ห้าจุดสาม และ สี่จุดสาม ตามลำดับ จากมีจำนวนโรงงานที่ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการเพิ่มขึ้น ขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัว ร้อยละลบ ห้าจุดห้า เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน จากผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญ ได้แก่ข้าวและปลาน้ำจืดหดตัว ร้อยละลบ หกจุดสี่ และลบ ยี่สิบจุดเก้า ตามลำดับ จากเกษตรกรเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตการเกษตรในเดือนก่อนหน้า เนื่องจากกังวลต่อสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ ขณะที่ผลผลิตไก่เนื้อขยายตัว ร้อยละ สองจุดสอง ส่งผลให้รายได้เกษตรกรในจังหวัดหดตัว ร้อยละลบ สิบห้าจุดเก้า เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน จากปริมาณผลผลิต และราคาสินค้าเกษตรหดตัว ร้อยละลบ ห้าจุดห้า และลบ สิบเอ็ดจุดศูนย์ ตามลำดับ สำหรับเศรษฐกิจด้านอุปสงค์ หรือด้านการใช้จ่ายของจังหวัด พบว่าขยายตัว เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน จากดัชนีการลงทุนภาคเอกชนขยายตัว ร้อยละ หนึ่งร้อยหกจุดสอง เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน จากดัชนีพื้นที่อนุญาตก่อสร้างรวมขยายตัว ร้อยละ สามร้อยเจ็ดสิบสองจุดหก และดัชนีสินเชื่อเพื่อการลงทุนขยายตัว ร้อยละ สองจุดเก้า ส่วนหนึ่งจากมาตรการเสริมสภาพคล่องทางด้านการเงินแก่ผู้ประกอบการของภาครัฐ ขณะที่การจดทะเบียนใหม่รถยนต์เพื่อการพาณิชย์หดตัว ร้อยละลบ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง จากสถานการณ์ตลาดรถยนต์ของประเทศที่หดตัว ประกอบกับสถาบันการเงินเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อทุกประเภท เนื่องจากปัญหาหนี้เสียที่มีอยู่ในระดับสูง การใช้จ่ายภาครัฐขยายตัว ร้อยละ สิบเก้าจุดเก้า จากการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนขยายตัว ร้อยละ สองร้อยหกสิบเก้าจุดเก้า จากพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ประกาศใช้ล่าช้า สำหรับดัชนีการบริโภคภาคเอกชนหดตัว ร้อยละลบ แปดจุดสี่ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน จากการจดทะเบียนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดที่นั่งใหม่ และดัชนีภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้หดตัว ร้อยละลบ ห้าสิบสองจุดสี่ และลบ หนึ่งจุดสี่ ตามลำดับ ตามแนวโน้มการใช้จ่ายในหมวดสินค้าคงทน และหมวดสินค้าไม่คงทนของประเทศที่ลดลง อย่างไรก็ดีสำหรับการจดทะเบียนรถจักรยานยนต์ใหม่ขยายตัว ร้อยละ ห้าจุดหก ขยายตัวตามแนวโน้มตลาดรถจักรยานยนต์ของประเทศที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ด้านการเงิน สภาพคล่องในระบบสถาบันการเงินเฉพาะกิจ เอส เอฟ แอล เอส และธนาคารพาณิชย์ พิจารณาจากปริมาณเงินฝากรวมหดตัว ร้อยละลบ สองจุดหก เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อน จากประเภทเงินรับฝากประจำ กระแสรายวัน ออมทรัพย์ และเงินจ่ายคืนเมื่อทวงถาม ขณะที่ปริมาณสินเชื่อรวมขยายตัว ร้อยละ สี่จุดหก จากมาตรการเสริมสภาพคล่องทางด้านการเงินแก่ผู้บริโภค และผู้ประกอบการภาคธุรกิจ ขณะที่สถาบันการเงินยังคงเข้มงวดในการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อทุกประเภท ด้านการคลัง มีผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณในเดือนนี้จำนวนเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดห้า จากการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ สองร้อยหกสิบเก้าจุดเก้า เนื่องจากพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ประกาศใช้ล่าช้า ขณะที่การเบิกจ่ายรายจ่ายประจำลดลง คิดเป็นร้อยละลบ สิบห้าจุดสาม เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ผลการจัดเก็บรายได้ในเดือนนี้จำนวน ห้าสิบจุดแปด ล้านบาท หรือคิดเป็น ร้อยละลบ สี่จุดเก้า จัดเก็บรายได้ลดลงเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน มีรายได้นำส่งคลังจำนวน ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก สำหรับเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของจังหวัด มีอัตราเงินเฟ้อของจังหวัดอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด จากหมวดพลังงาน และหมวดอาหารสดเพิ่มขึ้น สำหรับตลาดแรงงาน มีการจ้างงานหดตัว ร้อยละลบ สองจุดสอง และมีอัตราการว่างงาน อยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดหก พบว่ามีอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี โทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด และ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หรือ Facebook Fanpage สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี